เพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาพ่นยาหมัดแล้วก็ไร แล้วก็แมลงที่มันอยู่ใน ใต้ถุนบ้านที่มันรบกวนเรา พวกแมงคาหรือมดที่ขึ้นบ้าน เราจะใช้เครื่องพ่น 16 ลิตรเรา โดยใส่ ยาตัวนี้ อาบาเช่ 30 กรัมถึง 40 กรัม ต่อน้ำ 16 ลิตร ตัวนี้ครับ เขาก็จะบอกอยู่ว่า ป้องกันอะไรมั่งประโยชน์ ป้องกัน แมลง คานในบ้านเรือนหรือ อาคารนอกสถานที่เช่นแมลงสาบมด ตัวสามง่ามและแมลง คาเล็กๆอื่นๆ วิธีใช้ก็จะบอกอยู่ว่า ให้ผสมน้ำกี่ลิตรกี่ลิตรกี่ลิตรนี่ครับจะมีบอกอยู่ มันก็จะมีบอกผมพ่นไป2 รอบรู้สึกว่าเบาขึ้นหมัดพวกไร พวก แมลงพวกมดเบาขึ้นจากเยอะๆนะ คำเตือนเขาก็จะมีบอกนะครับเนี่ย ก็ไม่แนะนำถ้าเพื่อนๆไม่เอายี่ห้อนี้ก็ลองหายี่ห้ออื่นแต่ผมลองใช้ยี่ห้อนี้ดูไม่ใช่โฆษณานะครับมันได้ผลจริง มันก็เบาอยู่ เดี๋ยวเราจะไปฉีดกัน โดยใส่ชุดป้องกันนะครับถุงมือ แล้วก็ที่ปิดจมูกให้ดี เราก็จะ ผสมน้ำเรียบร้อยแล้ว นี่ เราก็จะไปกันเลย แต่ต้องปิดจมูกก่อน เพื่อไม่ให้เข้าร่างกายเราสัมผัสเข้าจมูกได้น้อยที่สุดแล้วก็ถุงมือนะครับทุกคนถ้าฉีด ทุกทีเพื่อนๆต้อง ระวังถุงมือให้ดี เพราะว่า ถ้ามันเข้าจมูกแล้วมันจะ เป็นอันตรายต่อ ร่างกายได้ เราก็จะไปกันเลย มือเดียว มันก็ยากหน่อย ก็เปิดเป็นฝอยๆครับทุกคน เราก็จะไปฉีดคอกไก่ก่อน ที่มันมี ไร พวกไร เราต้องฉีดประจำครับไม่งั้นมันสะสมไร เดี๋ยวผมหาตัวเปิดก่อนนะ นี่ ไร เล้าไก่นี่ เราก็จะพ่นไปเลย อย่าให้โดนน้ำนะครับล้างกุ้งล้างไก่นี่เรา ก็พ่น อย่างนี้ เราจะพ่นกันไรไว้ มันจะมีอยู่ในตัวของมันเองแต่อย่าไปพ่นใส่ตัวไก่นะครับพ่นไปแค่นี้ก็พอ ถ้าไม่มีไก่แล้วก็ เราก็พ่นได้เข้ารังเลย เดี๋ยวแม่ไก่มันจะนอก รังไหนไม่มีไก่ก็พ่นเข้าไปได้ แต่ถ้ามีไก่อย่างนี้พ่นแค่ตีนมันก็พอ แล้วเราก็จะไปพ่นกันหมัดกัน ไปดู หมัดตาม ไปถุนบ้านหมามันชอบมานอนมัน ลงรถอย่างเงี้ย ก่อนพ่นก็เก็บของที่เราจะใช้ประจำก่อน อย่างหมาอย่างเนี้ยมันชอบมาทำหลุมนอนเนี่ย เราก็พ่นตรงนี้ไปเยอะๆหน่อย หลุมไหนที่มันนอน ใต้ท้องรถ ใต้ท้องรถหมามันชอบเข้าไปนอนแล้วก็พ่นทิ้งไว้มันจะมีหมัด ไหลอย่างเงี้ยมันมา ตอนนี้ผมพ่นไปแล้ว3สเปรย์ สเปรย์นี่ผมสาธิตให้เพื่อนๆดู นี่เนี่ยตรงหมามันชอบมานอน หมัดมันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้อีกที่หนึ่งหมามันชอบมานอนมันจะเป็นรังของหมัด แล้วก็พ่นให้มันชุ่มเลยครับ ใต้ถุนบ้าน กันแมลงสาบกันสัตว์เลื้อยคลานขึ้นบ้านก็พ่นตรงเสาด้วย ตรงนี้ที่มันชอบนั่งนั่งนั่งนอนนอนใช่ไหมเราก็ พ่นไปเลย มองหน้ามองหน้า ก็ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เพราะมัน ตรงนี้เราก็จะพ่นให้มันหนาหน่อย เพราะว่าใต้ถุนบ้านมันก็ไม่ได้เก็บกวาด แมลงพวกหมัดมันจะอยู่ เราก็จะพ่นรอบบ้านเราเลย รอบใต้ถุนบ้าน ไม่งั้นหมัดมันสะสมลงจากหมาแล้วมันก็ ส่วนต้นไม้อ่อนๆนี่เราก็พ่นได้นะครับเป็น ไม่มีปัญหาการ หนอนกิน ใต้บันได พ่นให้ชุ่มๆครับ หมัดอยู่เลี้ยงหมาหมาบ้านมันก็ต้องมีหมัดครับต้อง ป้องกันเนาะ ฉีดอาทิตย์ละครั้ง ก็พอ เราก็การหมัดขึ้น อีเห็นด้วย ไม่งั้นหมัดมันจะมาขึ้น สัตว์ที่เราเลี้ยงอยู่ ขึ้นกรงขึ้นไก่ เราก็จะพ่นไปเลยกันมด คันมด ต่างๆ ที่มัน ขึ้นบ้านเราก็พ่นเข้ากระเสา ถ้าเราไม่มีเวลาปัดกวาดเช็ดถูเราก็ อาศัยพ่นเนาะ กันแมลงขึ้นบ้านมด ผมพ่นไปแล้วรอบนึง เบาขึ้น จากเดินมานี่หมัดเต็มเลย ไหลก็มีมากระไก่ ก็เบาแล้วครับ แต่อย่าไปพ่นใส่ตัวสัตว์นะครับ มันอันตราย กันด้วงเจาะ กันมอด หลังจากนั้นเราก็จะไปล้างอุปกรณ์เราแล้วก็ล้างมือด้วยสบู่ แล้วก็เปลี่ยนชุดครับ เปลี่ยนชุดเราก็ จะไปทำงานอื่นได้